ในนามโรงเรียนบ้านแก่งคณานะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่มานะครับที่จะมามอบนะครับความสุขนะครับแล้วก็ความอบอุ่น นะครับให้กับโรงเรียนที่ อยู่ไกลๆนะครับ ของโรงเรียนบ้านแก่งคณานะครับ
จุดประสงค์ของเราก็คืออยากจะให้โอกาสน้องๆนะได้ได้สิ่งที่ดีๆอยากจะมาร่วมกิจกรรมนะได้มีกิจกรรมร่วมกับ น้องๆและก็คณะคุณครูและก็ผู้ปกครองของ เด็กด้วยนะก็ในวันนี้ก็มากันหลายๆท่านนะครับมาทั้ง ประธาน ของสตรีองค์ศูนย์ท่านเสือวันด้วยแล้วก็รองรองต่างๆด้วยนะครับแล้วนะครับ แล้วก็แล้วก็อันนี้ก็ของวิวะเนาะเราก็ให้ประธานวิวะประธานวิวะนะ อ่า
อ่าหลังจากตายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องหว่านปุ๋ยนะคะ หว่านปุ๋ย อ่าหว่านแล้วตอนนี้โตแล้วนะคะ โตแล้วก็ขุด อ่าช่วงนี้นะคะ ขุดเสร็จแล้วได้ผลผลิตแล้วไป
เสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น และนอนฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น อยู่ในวิมาน
ไม่มีใครอยากได้ป้ายแล้วครับ จับป้ายจับป้ายอ่า ท้าตัวเอง โอเค ขอบคุณมากครับ
你好，我代表เซี่ยเซี่ยว กันเซี่ย ซัวโย่ เจียปิน กราบสวัสดีท่านผู้ใหญ่ที่ใจดีทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุราพรโพธา เป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนบ้านแก่งคณา รู้สึกซาบซึ้งและดีใจเป็นอย่างมาก ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีจากสมาคมหงซุนที่มีเมตตานำสิ่งของต่างๆ อุปกรณ์การเรียนและทุนการศึกษามามอบให้ในวันนี้ค่ะ พวกหนูก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนพระคุณของท่านนอกจากคำกล่าวขอบคุณจากใจจริงของพวกหนูค่ะ และพวกหนูขอสัญญาว่าพวกหนูจะเป็นเด็กดี จะตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดีของตนเองค่ะ นักเรียนทั้งหมดร้องเพลงขอบคุณพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่กรุณาสละเวลาของมาให้ พวกหนูไม่มีอะไร พวกหนูไม่มีอะไรมีแต่น้ำใจขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบ